จริงๆไฮนิวกันดั้มตัวเดียวก็พอมั้งเนี่ยมีดูแล้วไม่เป็นไรครับวันนี้เรามาถล่มกองทัพกันดีกว่านี่ไงยิงสวนเขาให้ สังเกตครับอัลโมโลจะมีค่า ration ที่สูงมากมันหลบเก่งมากนะอัลโมโลอ่ะมันหลบโคตรเก่งอ่ะ หลบเก่งยิงแรงอยู่ในตัวนี่ยิงไม่โดนเป็นไงอันนี้ไม่ได้ใช้ skill หลบนะอัลโมโลนี่ไง damage 280,000ไฮนิวกันไม่เก่งก็ไม่รู้ว่ายังไงแล้วเข้ามาเลยนี่ไม่มียานแม่ใบด้วยนะครับเนี่ยถ้ามียานใบนี่สุดโอ้โหเป็นคู่หูในตำนานครับ2คน เอาเลยช้าได้เลยอัลโมโลโอ้โหวันนี้นี่โอ้โหเทพหยิกกูหลบเป็นปิงเลยหลบ10 นาทีไม่โดนเฮ้ยยกเทพหยิก นี่ยังไม่มีใครยิงเทพหยิกโดนเลยเนี่ยเฮ้ยอะไร เล่นผิดคนไปน้อง
เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับรับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับสามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย8ปีไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว
วันนี้มีขอนำเสนอ UgPhone เปิดบน iCloud นะครับสามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนถึงแม้ว่าปิดมือถือไปแล้วปิดคอมปิดเน็ตไปแล้วตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ดีนะครับเริ่มต้นราคา10 บาทเท่านั้นเองตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้ MVP นะครับเพราะว่าราคาจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มแค่1เท่าแต่ว่าสเปคสูงกว่าถึง3เท่านะครับ โหลด UG ใต้คลิปเลยครับ สวัสดีครับบี Luckybear นะครับวันนี้เราอยู่ใน Gundam UC นะครับผมเอ้ยไม่ใช่ Gundam Eternal นะครับวันนี้ขออนุญาตมารีวิว Hi New Gundam แต่แต่ แต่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  อัลโบเลนั่นเองนะครับ Hi New Gundam 3ดาวอันนี้ตัวตู้นะแล้วก็เป็นในส่วน Nightingale 3ดาวทำเสร็จแล้วโอ้โหปั้นแม่งทั้งคืนเลย มันต้องหลับก็ได้นอนแล้วปรากฏว่ามันก็ถือว่าแรงมากอยู่นะเดี๋ยวมีให้ดูซาซาบิ2ดาวนะครับซาซาบิ2ดาวจะแรงกว่านิดนึงเห็นไหมเพราะฉะนั้นแล้วเราสามารถทำเจ้า Nightingale ได้เลยครับเห็นไหม3ดาว บอกได้เลยว่าถ้าเกิดสมมุติซาซาบิ3ดาวเนี่ยมันแรงไปอยู่แล้วแหละแต่คือ Nightingale เรา craft ฟรีเลยไงถูกป่ะค่อนข้างตึงเลยนะสำหรับพิชาอาราเบิล ตอนนี้มันคือทีมในฝันเลยสำหรับสาวก UC คนที่ชอบ UC เห็นป่ะเพราะว่าเราลง Nightingale ไฮนิวกันดั้ม2โหโคตรเท่อะโอ้โหมันหล่อเลยเกินซาซาบินิวกันดั้ม โอ้โหอะไรมันจะเท่ขนาดนี้นะครับถ้าเกิดไม่มีตัวเราสามารถครับนิวกันดั้มมาก็ได้ครับหรือว่าซาซาบิก็ได้แล้วนี้แล้วแต่เพื่อนๆเลยซาซาบิตัว sup นะครับ มีฟาร์มจากไหนใช่ไหมมีฟาร์มถ้า เอาเศษ Nightingale กับไฮนิวกันดั้มให้ฟาร์ม2ครับ แล้วก็ ฟาร์ม3มันจะได้นี่ เจ้าอันฟา ถ้าฟาร์ม1จะได้นิวกันดั้มเป็นตัวสายโจมตีครับไอตัวนี้ก็ตีแรงนะ damage อยู่ที่ 11,000 นะครับ ก็มันเป็นตัวบังคับที่ต้องทำเพราะว่าเพื่อนๆต้องไปลง expert คือถ้าหมีทำอีก2ตัวเสร็จหมีน่าจะผ่านแล้วแหละหมีไปลองมามันไม่ผ่าน damage มันไม่พอขาดไปติดนึงเนี่ย อันนี้ทีมของหมีนะ ถ้าใครจะปั้นตามไปทำได้นะครับนี่ทีมที่หมีจะใช้ก็คือทีมนี้นะครับ แต่ว่า ยังทำไม่เสร็จเลยสักตัว <laughs> อันนี้เพิ่งทำไนติงเกลเสร็จเดี๋ยวจะไปทำนิวแกนดัมแล้วก็ ซาซาบิซับอีกตัวน่าจะผ่านแล้วแหละ คือ damage ตอนนี้มันได้แล้ว แต่มันติดอยู่นิดนึง ก็เผื่อใครจะทำตามก็ได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตรีวิว Hi Nu Gundam ตื้อตื้อ อ่ะให้ดูนะครับ นี่ attack อยู่ที่ 14,612 รู้สึกว่า Strike Freedom จะแรงกว่านะ แต่ว่าข้อดีของเจ้า Hi Nu Gundam ก็คือเอาไว้กัน beam นะครับ การโจมตีระยะยิงไกลของ beam เนี่ยที่เป็น beam อะไรก็แล้วแต่จะลดถึง 60% คือเราเข้าไปยิงกับบอสได้นะ บอสเราปกติมันยิงเป็นแสนหักไป 60% เราไม่ตายนะครับ อันนี้ก็อาจจะเป็นข้อดีอย่างนึงคือถึกกว่า Strike Freedom แล้วก็มีการยิงที่ไกลกว่าแล้วก็มี map เก่งทั้งคู่อะแล้วแต่การใช้งานเลย ถ้าไม่มียานไบเล่นได้ไหมเล่นได้ครับ ใช้ยานเบโทชิก้าหมีว่ายานเบโทชิก้าวางได้โหดกว่าเยอะเลยนะ ความรู้สึกมันได้ตัวเยอะกว่านะครับ อ่ะต่อไปเป็นส่วนไนติงเกลข้ามาแล้วชาอาราเบิลผู้นี้จะปกครองโลกใบนี้เอง attack อยู่ที่ 12,000 แต่ก็อย่างที่บอกมันก็คือตัวแจกตัว craft ฟรีต้องไปรอ limited น่าจะเก่งกว่านี้อยู่แล้วครับ ก็ถามว่าแรงไหมก็คือว่าใช้ได้อยู่ แต่ก็ไม่ได้แบบ peak อะไรมาก ก็อยู่ที่ 5,520 ตัว craft อะเนาะ ข้อดีก็คือมีท่า map ครับที่ค่อนข้างทรงพลังอยู่แรงอยู่ก็ประมาณนี้แหละ โอเค เดี๋ยวหมีขออนุญาตไปรีวิวหนึ่งต่อเอ้ย ขอสองตัวแล้วกัน อุตส่าห์ทำหุ่นมาแล้วนี่ ครับ อันนี้หมีบอกไปแล้วนะ ว่าหมีก็ฟาร์มแต่2กับ1อ่ะ เนี่ย ครับทำให้ครบไปเลยไนติงเกลเอาไว้แบกด่าน Expert ของชานะครับ คือด่าน Expert ชามันยากตรงที่ว่ามันบังคับให้เราลงแต่ภาคของชา counter attack เลยครับ ลงภาคอื่นไม่ได้เลยทั้งนักบินทั้งหุ่นมันก็เลยต้องทำใหม่หมดเลยแค่นั้นแหละ เหมือนบันไดพยายามให้มันเสียเวลาเล่นน่ะ ยังไงพวกแกก็ต้องฟาร์มอย่างเดียวไม่งั้นพวกแกไม่ผ่านอะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าทำใช่ป่ะในหุ่นน่ะมันต้องทำทุกตัวแต่ว่าหมีว่าจริงๆอ่ะหมีไปลองแล้วมันขาดแค่ damage อย่างเดียวเว้ยหมีแนะนำเนี่ยทำไนติงเกลแล้วก็เป็นในส่วนนิวกันดั้ม แทงเอาจริงๆแค่0 ดาวก็พอมันไม่ได้แบบมันต้องรับ damage เยอะมากอ่ะตัวฝั่ง คือ Expert ด่านเนี้ยมอนมันไม่เยอะครับ มันจะมีข้อเสียอย่างหนึ่งคือมันจะมีแท้งอ่ะที่กัน ไนติงเกลของชาเนี่ย4ตัว เราต้องมี damage ที่ทรงพลังครับเขาจะทำก็ทำแค่ damage กับ sup แค่นี้ก็ผ่านแล้วสำหรับหมีนะ เดี๋ยวเอาไว้เดี๋ยวหมีทำเสร็จเดี๋ยวหมีเล่นผ่านให้ดู อ่ะขออนุญาตไปรีวิว2คนครับ เอ้ยอามูโลเลกับชาร่วมมือกันจะเป็นเช่นไรนะครับ มีเล่นด่านนี้เลยแล้วกันมา ไปเลยชา มาเลยวันนี้เราร่วมมือกันครับตำนาน2คนจับมือกันเพราะนั้นพวกนายลงหลุมไปก่อนนะครับวันนี้เราขอแค่2คนพอ <coughs> เดี๋ยวรอ Nightingale limited น่าจะโหดนะครับอ่ะรูปการก็จะประมาณนี้นะครับถ้าไม่มียานเบโทชิก้าหรือว่ายานไบก็สามารถเอา ยานใครนะเชนแฟนอโมโลได้นะครับ นี่ บวกผ้าเช้าตัวแท็ก 18% นะครับอัพดาวเยอะก็โหดอยู่เนาะไปเลยชาได้เลยอโมโลลุยเรา2คนก็พอ โชว์พลังของตำนานให้ดูหน่อยครับดาวหางสีแดงกับปีศาจสีขาวเอ้ย บุกแอ็กซิสกันไปเลยมาครับ auto 2คนเลยมาลองดูที่ผ่านไหม โอ้โหมาถึงครับ Nightingale ยิง map ก่อนเลยครับนี่ 80,000 โอ้โหอันนี้คือคอมแม่งจุดๆๆอีกแล้ว จริงๆคอมมันต้องตีวันนี้อาโมโลฉลาดเว้ยอาโมโล ยิง map แน่เลยว่ะนั่นไง ผู้ชมฉลาดได้คำจริงๆ way ที่โอ้โหเห็นป่ะ map มันแรงมากครับเพราะ attack มันเยอะคือ way ถูกต้องจริงๆอ่ะ AI ต้องแบบ ยิง2ทีก่อนเราค่อยยิง map จะดีกว่าครับ ไม่เป็นไรครับปัญหาคือเอ็นอาจจะหมดเพราะว่าค่าศึกเยอะแต่ไม่เป็นไรครับช้าเองนี่โอ้โห Nightingale เอาเรื่องใครนี่โอ้โหเป็นไง แม่งจะยิง map ทั้งวันไม่ได้นะเว้ยเนี่ยจริงๆมันตีธรรมดาก็ตายไปหลายตัวนี่เอาโมโลเลยเอาแม่งยิง map อีกนะหรือว่าเอามายิง map ครับ โอ้โหตกใจนึกว่าจะยิง map นี่ครับเก็บ3ครับบอกเลยเอาโมโลเลย จริงๆนี่ไฮนิวกันน้ำตัวเดียวก็พอมั้งเนี่ยมีดูแล้วไม่เป็นไรครับวันนี้เรามาถล่มกองทัพกันดีกว่านี่ไงยิงสวนเขาให้ สังเกตครับอาโมโลจะมีค่า ration ที่สูงมากมันหลบเก่งมากนะอาโมโลอ่ะมันหลบโคตรเก่งอ่ะ หลบเก่งยิงแรงอยู่ในตัวนี่ยิงไม่โดนเป็นไงอันนี้ไม่ได้ใช้ skill หลบนะอาโมโลนี่ไง damage 280,000ไฮนิวกันไม่เก่งก็ไม่รู้ว่ายังไงแล้วเข้ามาเลยนี่ไม่มียานแม่ใบด้วยนะครับเนี่ยถ้ามียานใบนี่สุดโอ้โหเป็นคู่หูในตำนานครับ2คน เอาเลยช้าได้เลยอาโมโลโอ้โหวันนี้นี่โอ้โหเทพหยิกกูหลบเป็นปิงเลยหลบ10 นาทีไม่โดนเฮ้ยโยกเทพหยิก นี่ยังไม่มีใครยิงเทพหยิกโดนเลยเนี่ยเฮ้ยอะไร เล่นผิดคนป่ะไอ้น้องเฮ้ยไม่ตายว่ะ ออกมาเป็นสายแทงนะครับเทพหยิกกูโชว์นะอ่ะนี่ไง ไม่ต้องถึงเอามือนายหรอกเอามือโลขาเองนี่ไงไปเลยอีกทีเป็นฟันเนลโอ้ยยานแม่ใบนี่ว่ะ โอ้ยแม่งยิงแมปแน่นอน เฮ้ยยิงตอนนี้สวยยิงเลยอ่ะยิงเลยอ่ะ เนี่ยจังหวะยิงแม่งไม่ยิงถ้ายิงข้างบนตะกี้ก็ตายหมดแล้ว อะไรครับ โดนยิงแล้วเฮือนี่อาโมโลโดนตอนนี้โดนการโจมตีไปทีหนึ่งหลบพิวมากนี่โอ้โหอาโมโลเลยโยกให้ดูอย่าหาทำ คิดจะมาอะไรตีปีศาจสีขาวผู้นี้อย่างนั้นเหรอพวกแกมาทั้ง100ตัวเลยก็ได้ อ่ะก็เป็นการรีวิว Hi Nu Gundam 3ดาวกับ Nightingale 3ดาวนะครับ แต่ว่าในจะมาเทียบมันก็ไม่ได้เนาะ Nightingale มันตัว ถ้าเกิด Nightingale เป็นตัว limited 3ดาวเท่ากันก็มันก็น่าจะประมาณโลเนี่ยแหละ โอ้โห แม่ง เอาเรียกว่าตอนนี้เป็นทีมในฝันของสาวก UC ทั้งหลายเลยนะ เพราะแม่งเท่โคตร ลง Hi Nu 2ตัว Nightingale ตัวหนึ่งซาซาบี้นิวกันโอ้โห ถ้าเกิดมีคามิวสามารถเอาคามิวมาลงได้นะครับเซต้ากันดั้มแต่ว่าเซต้ากันดั้มมี0ดาวไงก็เลยไม่ได้ลง ถ้าใครมี3ดาวจัดเลยยิ่ง peak ก็ประมาณนี้แหละครับ อ่ะเผื่อใครมีคำถามอะไรก็มาใต้คอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนได้นะครับ อ่ะแล้วเจอกันนะครับ หมีบอกให้เลยนะว่าจะ craft ได้ตัวหนึ่งฟาร์มยับมาก เพราะว่า ฟาร์มรอบนึงได้แค่3เหรียญอะเราแม่งใช้ตั้ง80เหมือนบันไดมันแกล้ง ปกติเมื่อก่อนไม่ใช้เยอะขนาดนี้ไม่ใช้ตัวนี้89คือกูต้องบอกว่ากูต้องฟาร์มทั้งวันทั้งคืนอะกว่าจะครบตัวหนึ่งอะเออแต่ไม่เป็นไรครับสาวกชาอย่างหมีนี่ Nightingale ถือว่าคุ้มเดี๋ยวทำ Hi Nu เอาแทงสักตัวหนึ่งโอ้โหมันเท่ Hi Nu ตัว craft ก็ไม่ได้กากซะทีเดียวนะ ถ้าเรามาดูตรงนี้นะครับ มีการ beam ด้วยนะครับ 40%เนี่ย นี่มีการโจมตีจาก beam ระยะไกลถึง 40%ก็คือเอาฟินฟอนเนลมารับแต่แค่เลเวล2เพราะมันเป็นตัว craft เดี๋ยวมันจะเก่งเกินตัว limited ไงประมาณนี้นะครับ แล้วเจอกันนะครับ